วันนี้ทั้งสามคนรับรางวัลค่ะรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็เป็นเกียรติ
เป็นเกียรติ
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 ลิ้นมาเริ่มรวนๆแล้ว
ไม่ได้นอนไง
เป็นเกียรติครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่ง อย่างที่บอกไปบนเวทีครับว่า ขอบคุณที่มองเห็นนะครับ ว่า ศิลปินลิเกส่วนมันก็มองถูกมองเห็นอยู่แล้ว แต่ว่าถูกมองเห็นเพิ่มขึ้น แล้วก็ รางวัลนี้ก็มองเห็นเราอีก เป็นเกียรติ
เมื่อสักครู่นี้ทั้งสามท่านพูดอะไรบนเวทีครับว่าขออีกรอบหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยตอนขอบคุณนะคะ
ของผมเหรอ ขอบคุณผู้ให้กำเนิดครับ ก็พ่อแม่ครับ ขอบคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับ ในสิ่งที่ผมแสดงในสิ่งที่ผมกระทำ
ค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณพื้นที่ทำมาหากินทุกที่ที่เราเคยไปครับสร้างชื่อเสียงให้กับศรรามน้ำเพชร แล้วก็ขอบคุณ อะไรนะพลังแรงใจจากทุกคนก็คือขอบคุณโซเชียลด้วยครับผมขอบคุณหมดทุกอย่างเลยที่ทำให้เรามี
โซเชียล
บาส
บาสก็ขอบคุณพ่อแม่เหมือนกับเต๋าคล้ายๆกันเพราะว่าเราเกิดมาจากพ่อแม่ และอย่างที่สองก็คืออามนรักอามดวงแก้วพื้นที่ของศรรามน้ำเพชรถ้าเกิดว่า ไม่มีเวทีศรรามน้ำเพชร วันนี้ผมก็คงจะไม่ได้ขึ้นเวทีทรงเกียรติ ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณครับ
น้องเบลล่ะคะ
ครับขอบคุณพ่อแม่นะครับผมรักดวงแก้วศรรามน้ำเพชรแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้การสนับสนุนโดยตลอดก็อย่างที่บอกครับรางวัลนี้นะครับมันไม่ใช่แค่ของผมคนเดียว ลิเกในประเทศไทยยังมีดีๆอีกหลายคณะหลายคนเลยที่เขาตั้งใจแสดงมอบความสุขให้กับ สังคมแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามอยู่นะครับรางวัลนี้เป็นของศิลปินทุกคนแล้วก็แฟนคลับที่ ให้กำลังใจผลักดันเรามาโดยตลอดครับ
อย่างกับบาสเนี่ยเห็นน้ำตาคลอตลอดเวลาเลย ตื้นตันหรือรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันไม่คิดไม่ฝันด้วยครับ ว่ารางวัล แบบนี้แล้วมันเป็นครั้งแรก ในชีวิตที่เราได้มาผมยังพูดกับพวกเพื่อนเลยว่า เราโชคดีมากๆเลยถ้านับลิเกในประเทศไทยเขาก็มีคนที่เก่งกว่าผมเยอะแต่ผมอาจจะโชคดีตรงที่ว่าผมมีโอกาส ได้มากกว่าพวกเขาก็ถือว่าผมดีใจมากๆเป็นเกียรติของวงตระกูลเลยครับ
อย่างรางวัลนี้สามารถต่อยอดกับวงการลิเกของเรายังไงบ้าง
ก็อาจจะมีคนเห็นเพิ่มขึ้นอีก เพิ่มขึ้นอีก เพิ่มขึ้นอีก ต่อยอดอะไรไปก็แล้วแต่ใน ทางที่ดีแน่ๆครับ เพราะว่าพวกเราก็ไม่ได้ทำร้ายใคร ใช่พวกเรา มอบสิ่งดีๆให้มอบผลงานการแสดงให้ เต็มใจทำในสิ่งที่ ครูบาอาจารย์สอนมา
ก็อย่างที่หัวหน้าได้พูดไว้เนาะ ซอฟต์พาวเวอร์ จะทำให้ลิเกไทย กระจายไปทั่วโลกนะครับพวกเราทั้งหมดก็อยากจะอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยไว้นะครับลิเกเดี๋ยวนี้ไม่ล้าสมัยอย่างที่คิดก็จะมีประยุกต์ใช้ให้เข้ากับยุคกับสมัยวัยรุ่นก็ชมได้ผู้ใหญ่ก็ชมดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ฝากพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรไว้ด้วยครับ
ถือว่าเป็นรางวัลแรกในชีวิตของทั้งสามคนเลย ไหมคะกับสาขาเรื่องของการแสดง
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับเป็น รางวัลแรกครับผม
รางวัลแรกกันเลย
รางวัลแรกเลย
อืม
แล้วก็ตื่นเต้นกันมาก
อ่าอย่างนี้เดี๋ยวบนเวทีต้องมีประกาศไหมคะว่าเป็นรางวัลอะไรของแต่ละคนด้วย
เป็นรางวัล
ผมต้องอ่าน
อืม
<laughs> ศิลปินลิเกดีเด่น
นี่
พญาสุวรรณนาคราช
พุทธศักราช อวอร์ด
โนชัยสาขาศิลปินลิเกดีเด่น
ดีเด่น
ก็มีเอาจริงๆแล้วก็มีคนที่เก่งกว่าเราเยอะ
อืม ค่ะ
แต่ในศิลปินลิเกเนี่ยมีทั่วประเทศ ครับเก่งๆกว่าเราก็เยอะนะครับเป็นครูบาอาจารย์อะไรของเราเยอะแยะเลยครับ
อืม
แล้วก็แต่ว่ามันเรามีคนมองเห็นเราไงครับมีคนมองเห็นเรามีแฟนคลับมองเห็นเรา
อืม
มีสื่อมองเห็นเรา มีองค์กรดีๆมองเห็นเราครับ
จริงๆวันนี้สามคนคือเปลี่ยนลุคไปเลยคือหลายๆคนบอกว่า
ขอบคุณมาก
ไม่ค่อยเห็นตรงนี้
หล่อถอดรูปเลย
จริงๆแล้วขึ้นไปก็อยากจะเล่นแต่จะปรึกษากันอยู่
อืม
เล่นดีไหม ไม่เหมาะแน่
ก็ ไม่ได้เขาจริงจังและหลักการ
ค่ะ
อยู่แล้วเป็นเวทีที่ ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเราก็ ไม่รู้อะนะมันตื่นเต้นมันบอกไม่ถูกครับ
ครับ
นี่ถือว่าเป็นร่างทองของสามคนเลยไหมคะ
อ๋อมีเราได้กว่านี้อีกเยอะเลยครับ
อืม
ไอ้หนูไอ้เดี๋ยวพูดเยอะ ไอ้
คืออย่างเต๋าเนี่ยก็คือขึ้นบิลบอร์ด
ครับผม
ความรู้สึกเอ้ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ มันไม่รู้จะบอกยังไงครับพีคกว่าขึ้นบิลบอร์ดแล้วเจอท่านผู้ว่า
อืม
ผู้ว่าชัชชาติ
ชัชชาติ
เขามาทำอะไรนะ
โมวิ่
เขามาวิ่ง
งเฉยๆนี่แหละ
อะไรเขาจำพี่ได้ไง
อืม
เขาจำเขาไม่รู้จักเราหรอกแต่ว่าเขาว่าสงสัยว่าเรามาทำอะไร
มายืนมองทำไม
เพราะเรามายืนรอดูอยู่ว่าเมื่อไหร่ของเรามันจะมาสักทีวะ
อ๋อเรามายืนเกาะขอบสะพานเขาคิดว่าเราจะอะไรฆ่าตัว
อ่า
แล้วท่านอ่ะท่านออกกำลังไม่ใช่
ตาย มาถาม
นั่นแหละเขาคงจะคิดว่ากูฆ่าตัวตายมั้ง
เข้ามา
เราก็มาทำอะไรมาดูอะไรเห็นถ่ายนู่นถ่ายนี่แล้วก็บอกเรามาขึ้นบิลบอร์ดครับ
ท่านพูดมาคำหนึ่ง soft เลยนะ
อะไร
soft อะไรนะที่ท่านพูดกับเราอะ
soft ๆนะไม่ต้อง เต็มที่มาก soft
ไม่ใช่ soft
ซอฟต์พาวเวอร์ลิเก
อืม
ท่านก็มองเห็นอีก ก็หวังว่าในภายภาคหน้าครับ
เราได้แนะนำตัวกับผู้ว่าไหมคะว่าเราเป็นใคร
ผมก็บอกว่าผมเป็นลิเกครับอยู่คณะศรรามน้ำเพชรและนี่คือใครล่ะผมก็บอกชื่อเต๋าอโนไทยครับอันนี้แฟนคลับทำให้
อืม
อืม
ขึ้นบิลบอร์ดเช่าให้ครับ
แต่ท่านว่า
ท่านก็บอกว่าโอ้ดีจังเลยดีจังเลยอ๋อนี่นะลิเกเหรอแล้วท่านก็รอดูนะท่านบอกไลฟ์สดได้ไหมผมบอกได้ครับ
อืม
ท่านก็ไลฟ์สดเลยคนดูบ้านเลย
อืม
ใช่ครับ
ตื่นมาผมยังเห็นไลฟ์สดอยู่เลย
มึงตื่นแล้วเหรอ
ยังไม่ได้นอนช่วงนั้น
ไม่นอน
ยังไม่ได้นอน
นอนแล้วนอนแล้วเด็ดแดนอ้ำอีก นอนแล้วอยู่กับเมีย
เต่าทราบไหมว่าการที่ขึ้นบิลบอร์ดอะไม่ได้ขึ้นกันได้ง่าย
โอเค ใช่ครับเพราะว่ามันปีนยากมากเลย
ไม่ใช
อืม
ผมดูแล้ว
่ หมายถึงว่าในการที่เราจะไปอยู่ในจอแบบนั้นน่ะมันไม่ใช่
ๆอ่า
เรื่องเวลาใช่ไหม
ง่ายๆ
อืม
เวลาอาจจะมีคิวอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่า ไม่ ผมทราบครับว่า มัน
ไหวไหมเนี่ย
มึงให้คุณนึกคำพูดสิ มันขึ้นยากครับผมไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงอ่ะ
อืม
ผมไม่รู้ว่ามีความสำคัญยังไงแต่ผมรู้ว่าการกระทำของแฟนคลับ มันฮิวใจครับมัน
มันคือพลังรักจากบ้านเรา
เนี่ยอย่างน้องเต๋าขึ้นบิลบอร์ดใช่น้องเบลแถวอยุธยาก็จะขึ้นแล้วนะครับ
วัดท่าการร้อง
อ๋อ
อ๋อ
เป็นป้ายอิงเจ็ตตรงลานจอดรถเชิญชวนทำบุญอะไรเนี่ย
อืม อืม
เอาไม่ใช่เหรอ
มันดังมาก
เป็นการ
ป้ายแบบนั้นมันเป็นถือว่าเป็นตำนานเลยนะ
เอามาอยู่ข้างๆโนได้ไหม
เปิดเช่าพระ เปิดเช่าพระ
มันมายืนสั่นด้วยกันไหม ก็ยังไงก็ รักโน รักเบลรักบาสนะครับก็ขอให้รักพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรทั้งหมดเลยพวกเราตั้งใจกันจริงๆครับในทุกๆวันในทุกคืนการแสดงทุกเวที
อืม
นะครับฝากเราด้วย
วันไหนง่วงก็ไม่ตั้งใจครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงเรื่องการวันครอบครูที่เปลี่ยนวัดอันนี้เกิดจาก เกิดจากสาเหตุใด
สาเหตุใดคะ
ก็เป็นเรื่องที่เป็น สิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะมีงานซ้อนกัน
เขามี ประชุม มีประชุม
อืม
แล้วทีนี้มี
จังหวัด
ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเข้าไป
เขา
ประชุมในวัดอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะกลัวว่าจะมีเสียงรบกวนเสียงดัง
คืองาน มาตรงกัน
อืม
ใช่
นะครับก็เลยได้รับ
ก็เลย อ๋อ
การอนุเคราะห์จากพระอาจารย์โชติด้วยนะครับว่าไปจัดที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรแค่ มันวันมันมาตรงกันเฉยๆ
มันมาตรงกันเฉย
ก็เลยเป็นเหตุทำให้ต้องย้ายไปเล่นวัดพุทธไทยแต่ว่าก็งานครบรอบวันเสียชีวิตของลุงรักก็ยังทำบุญที่วัดท่ากระร้องอยู่
อืม
ครับ
เพียงแค่เปลี่ยนวัด
เพียงแค่เปลี่ยนวัดเฉยๆ
ใช่ใช่
กำหนดการเป็นยังไงบ้างคะ
แต่ว่าก็เอาเงินไปทำบุญ
มีวันไหนยังไงบ้าง
วันที่10นะครับวันที่10พุทธวิเศษนะครับเหรียญบรมครูแสนล้านจัดสร้างโดยพระเอกศรรามรุ่นที่3นะครับของตระกูลอเนกลาภนะครับแล้วก็วันที่11ชมลิเกศรรามน้ำเพชรเต็มวงเต็มรูปแบบเลยเรื่องใหม่ด้วยแล้วก็วันที่12
อืม
9 โมงต้นไปก็ทำพิธีครอบครูนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าแม่ขายทุกสายอาชีพก็เข้าร่วม พิธีมงคลนี้ครอบครูกันได้
พี่นักข่าวไปได้นะครับ
ไปได้นะครับ
ไปครอบครู
ไปเข้าพิธีร่วมพิธีกัน
ใช่ครอบครูไปทานอาหาร
ไปครอบครู
ได้
ไปครอบครูสิ
ไปครอบครูก็ได้ไง
เป็นสิริมงคลจะไปทานอาหาร
ก่ อนจะครอบแล้วก็ไปทานอาหารก่อนดิไม่หิวอะไรล่ะ
เห็นบอกว่าแฟนคลับเต๋าเนี่ยมีเปิดโรงทานค่อนข้างหลายโรงทานเลย
ใช่ครับเขา
มีจองไว้แล้วเรียบร้อย
ก็เยอะอยู่พอสมควร
โรงทาน
อืม
บ้าน PFC ก็โรงทานอะไรนะของพี่บ้าทานในโรงอะไรนะ
อืม
โรงทานโรงทาน
ยังไม่ถึงเวลานั้นยังครับลงทานเช่นกันครับ
ทานในโรงไงโรงทานทานในโรงทาน
ประมาณนั้น
อืม
พี่เบลขออนุญาตถามช่วงนี้แบบ สุขภาพป่วยบ่อยเหรอคะพี่เบล
ส่วนมากจะเป็นลูกมากกว่าครับเบล ไม่ค่อยป่วยแต่ว่ามันมีแรงตกบ้างครับเราทำการแสดงทุกคืนแล้วก็เจอฝนอีก เนี่ย
ทำอะไรทุกคืนนะ
ก็ท
ทำกับแฟนอะไรนะ
ำการแสดง
อ๋อ
เนี่ยจะวกเข้าเรื่องเบียร์ไว้ได้ คือทำการแสดงทุกคืนแล้วก็เจอฝนด้วยช่วงนี้มันหน้าฝนนะเนาะนะครับแล้วเวลาฝนตกก็เหมือนวันนั้นน่ะที่โนชวนออกไป ยืนอยู่หน้าเวทีทั้งที่ฝนตกอ่ะคือเราไม่อยากทิ้งท่านผู้ชมเนี่ยฝนตกพายุมาเขาก็ไม่หนีกัน เราก็เลยเอ้า ตายเป็นตายสู้เว้ยก็เลยอยู่เป็นเพื่อนกับพวกเขา
อืม
พี่ฟ้ามีป่วยบ้างไหมคะพี่
บ่อย
ช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมอะไรนี้
น่าจะไม่จะป่วยก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับฝนตกน้ำท่วมนะครับ
แล้วเราเป็นอะไรเราเป็นอะไร
โรคประจำตัวเรา
โรคประจำตัวเรา
ตอนนี้เป็นก้อนเสียวอยู่ในก้านสมอง
ก้อนซีน
ก้อนซีส ก้อนซีส
ก้อนซีน
เป็นก้อนซีสอยู่ในก้านสมองครับ
พี่เบลอย่าเข้ามานิดนึงมันสุด
อ๋อเป็นก้อนซีสอยู่ในก้านสมองแต่ว่าก็อีกประมาณ2-3 เดือนนี้ก็ต้อง
ได้แล้ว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 
อีก2-3 เดือนนี้ก็ต้องไปทำเข้าอุโมงค์อีกทำ MRI อีกครับเพื่อจะตรวจดูว่าก้อนเสียวเอ้ยก้อนซีสเนี่ย
ก้อนซีนก้อนเสียวอยู่ที่พ่อเรา
เขายังไม่มีก็เพื่อจะดูว่ามันโตขึ้นมากไหมหรือว่ามันฝ่อหรือว่ามันยังไม่โต
อืม
แล้วก็ อีกที่เป็นอีกอย่างหนึ่งก็แพนิค
อืม
ช่วงเป็นขึ้นมาอาจจะเป็นเพราะว่าทำงานหนักแล้วก็กังวลเครียดที่ตัวเองป่วยในก้านสมองนั้นด้วยครับ
อืม แล้วคุณหมอบอกไหมคะทิศทางการรักษาต้องยังไงบ้าง
คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดว่าจะหายก็ต้องผ่าออกอย่างเดียวแต่คุณหมอว่าทุกการผ่ามันมีความเสี่ยงเขาเลยบอกว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะฝ่อมากกว่าก็ไม่อยากให้ผ่ารอติดตามอาการดูไปเรื่อยๆก่อน
ตอนนี้มันร้ายแรงไหมคะมันร้ายแรง
ตอนนี้ที่เป็นอยู่ประมาณ2 เซนครับทับเส้น ประสาทเส้นที่9กับเส้นที่10เป็นระบบการกลืนการกิน เวลากินน้ำเนี่ยผมจะกลืนไม่ค่อยลงครับ
อืม
ณตอนนี้ที่เป็นอยู่นะ
ค่ะ
มันใช้ชีวิตลำบากไหมคะชีวิตประจำวัน
มันก็ค่อยๆปรับตัวแล้วก็ทำกายภาพไปแต่ว่าบางครั้งเล่นลิเกผมพูดไม่ชัดอย่างเงี้ยลิ้นมันแข็งมันไม่ไปอันนั้นผมเป็นจริงๆนั่นแหละมันน่าจะทับก้อนเสียวเอ้ยไม่ใช่
มันเป็นมานานแล้วนะ
แล้วนี้
ก้อนซีนั่นแหละ
ไม่บริหารลิ้นยังไงนะกายภาพ
ก็ ประมาณนี้ไปอะไรคุณอีกคุณก็
อืม เพื่อนๆให้กำลังใจยังไงบ้างคะ เพื่อน
ก็เนี่ยอย่างเมื่อกี้ครับนั่งมือสั่น ถามเป็นไร
ทำ เป็น
ข้าวเปล่าบอกมันเป็นโรคประจำตัวอะไรเงี้ยก็เลยโทรหาพี่ขวัญให้ไปหาน้องใหม่มา เอายามา
อืม
บาสเป็นอะไรมือสั่นบอกอยากยา
อ๋อ
อยากยา
ยาอะไรคะ
ยา
ยาประจำตัวเขาอะครับ ยาที่คุณหมอให้มา
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าหมอจะให้กินตอนที่มีอาการพอ
ให้กำลังใจ
อืม
พักหลังเขาก็เริ่มช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงปรับยามันเลยแบบเวียงเวียงสวิงหน่อยครับ
ค่ะ อย่างบนเวทีลิเกเนี่ยมันจะมีเรื่องของการตีตบมุกกันอย่างเงี้ยหลายๆคนค่อนข้างเป็นห่วงบาสว่าเวลาโดนตีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีผลไหม
เบาช่วงนั้นที่เขาเป็นใหม่ๆคือไม่เล่นเลยไม่ตีเลย
เดินขึ้นหน้านิดนึงนะคะ
ช่วงที่เป็นใหม่ๆนี่คือไม่เล่นเลยไม่ตีหัวเลย
อืม
จนคุยกับเขาบอกว่าเออเฮ้ยมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ยเขาบอกเล่นได้เต็มที่
อืม
ก็เลยกลับมาฟาดพี่เขาเหมือนเดิม
เต็มที่
ก็พี่เขาขอมาเนาะ
เป็นคำเรียกร้องจากเขาเองครับ
ค่ะ
ผมก็ สนั่นเลยครับ
จริงไหมคะบาสคะ คุณไปเรียกร้องเหรอคุณ
เดี๋ยวผมทำให้ดูเอาปะ
request เหรอคะ
เอาไว้ไปดูหน้าเวทีดีกว่า ทำไมละมันคันไม้คันมือขนาดนั้นเชียวไง
เดี๋ยวดูหน้าเวทีเอา
ดูหน้าเวทีให้เขาไปติดตามหน้าเวทีกัน
ก็ให้กำลังใจกันให้กำลังใจกันบอกว่าอย่าไปกังวลอย่าไปเครียดอะไรมากเงี้ยก็ไปเวลาหมอนัดก็ไป
น่ารัก
ช่วงนี้เห็นพี่บาสขาดลิเกบ่อยก็คือหมอนัด นะครับให้กำลังใจไม่กลัวแล้วมั้งเนาะ
ไม่อะเพราะว่า น้องๆหรือว่าเพื่อนๆก็ถามไถ่ตลอดว่าอาการเป็นไงมั่งไปหาหมอช่วงนี้ดีขึ้นไหมได้ยาเพิ่มอะไรมั่งก็คอยแบบอัปเดตอาการอะไรประมาณนี้ครับ ก็ได้พูดคุยกันมากขึ้นพอตัวเองได้ป่วยทุกคนเขาก็เหมือนเป็นห่วงเรา ก็โอเค
แฟนๆลิเกเขาทราบไหมว่า ป่วย
อะไรนะครับ
แฟนๆลิเกเขาทราบไหมว่าป่วย
รู้ครับ
ทราบ
ก็ทราบครับว่าเป็นอะไรอยู่
เพราะว่าลงโซเชียลไปแล้ว
ลงโซเชียลไปแล้ว
อ่ะ fan meet เป็นไงบ้างไหนๆก็เจอแล้ว fan meet เราเป็นไงบ้าง
14 กันยานี้นะครับบัตรเต็มแล้วครับ
อุ้ยแบบเต็มแล้วมีเพิ่มรอบไหมคะมีเพิ่มที่นั่งยังไงไหม
บัตรเต็ม เพิ่มที่นั่ง
มีที่ให้สื่อไหม
อันนี้ต้องระดับแอดมินใหญ่ <laughs> นะครับก็บัตรเต็มแล้วฝากด้วยนะครับที่
ค่ะอืม
ศศินนทบุรี
อืม
นะครับวันที่ 14 นี้ก็ไปร่วมกิจกรรมรับประทานอาหารแล้วก็ร้องเพลง นะครับประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่ามีเพิ่มบัตรอะไรยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ
เต๋าล่ะคะจะมีแฟนมีตหรือมีโปรเจกต์อะไรยังไงบ้าง
โอกาสยากครับเราไม่ค่อยได้นอน
อืม
จัดยากเลยยังไม่จัด ยังไม่มีโอกาสแต่ว่าก็ขอบคุณตลอดขอบคุณแฟนคลับตลอด
อืมกับโปรเจกต์หรือว่าซิงเกิลล่ะคะเพื่อนๆในวงเริ่มมีซิงเกิลกันละอย่างเต๋าล่ะจะมีซิงเกิลไหม
ปล่อยให้เขามีไปก่อน ตอนนี้สภาพเรายังไม่พร้อมทำอะไรหนักๆเท่าไหร่
อืม
ขอนอนก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่ แล้วน้องบาสจะออกซิงเกิลไหมครับ
กระท่อมพวกพี่กระท่อมสาวเมือง
ยัง ก็ ยังรักษาตัวเองก่อน ช่วงนี้ก็อยากให้ร่างกายตัวเอง กลับมาเต็มร้อยเหมือนเดิมมากกว่าไม่ได้คิดอยากจะไปทำอย่างอื่นมากมายเพราะตอนนี้ลิเกกันแน่นแล้วเหนื่อยอยู่ครับ
สุดท้ายอยากให้ขอบคุณอยากจะกล่าวขอบคุณใครยังไงบ้างคะ
อย่างที่ขอบคุณไปข้างบนเวทีเลยครับมันรวมๆไปทุกอย่าง มันขยายความแล้วมันจะนานครับก็เลยย่อๆออกมายังไงก็ขอบคุณอีกทีก็แล้วกันครับขอบคุณ พี่ๆสื่อมวลชนนะครับขอบคุณแฟนคลับ ทุกคนเลยนะครับที่ให้การสนับสนุนและผลักดัน นะครับขอบคุณกระแสโซเชียล ขอบคุณที่มองเห็นพวกเรา ครับผมก็
อย่างที่พี่เต๋าบอกแหละก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนะครับกับน้ำใจแล้วก็ความรักความเมตตาของท่านแต่ว่าก็จะใช้การแสดงนี่แหละตอบแทนทำทุกวันทุกคืนให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพื่อไม่ให้ท่านที่มาชมเนี่ยต้องได้รับความผิดหวังกลับไปอยากจะให้มีแต่รอยยิ้มแล้วก็ความสุขกลับไปบ้าน
บาส
สองคนนี้เขาพูดกันไปหมดแล้วครับ ก็ขอบคุณ มีแต่คำขอบคุณอย่างเดียวครับ เพราะว่า ลิเก ศรรามน้ำเพชรดาวตลกสามคนอย่างพวกผมจะมีคนรู้จักมากขึ้น ก็ต้องขอบคุณสื่อทุกๆสื่อ ขอบคุณ FE ทุกๆคนทุกด้อมที่มาสนับสนุนดาวตลกสามคนนี้นะครับ ก็ขอบคุณจากใจจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บ
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ